วันนี้กูมาพามึงอยู่กับ mod mod ที่ชื่อว่า mod ไททันไอคอนิกเหี้ยอะไรสักอย่าง แต่กูแปลกใจอยู่ที่ว่า อืม ใช่ ทำไมบล็อกมันเป็นแบบนี้ ดูสิบล็อกมันใหญ่มากเลย เหมือนกูไม่เคยเล่น Minecraft อะ การเปิดตัวแบบช่องกูก็ไม่มีอะไรมาก แค่พูดว่า เอ้ย นี่แหละ นี่นี่นี่รีวิวนี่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 อะไรสักอย่าง กูจะพามาดูนะ โอเค อู้ เอามาให้หมดเลย เอามาให้หมด เอามาให้หมด ไททันอะไรวะเนี่ย เอามาด้วย ไม่รู้ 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 โอเค เอามา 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 น่าจะมีแค่นี้แหละ อืม ใช่ไหมวะ ต้องปรับเป็นดูทั้งหมด เอ้ย อันนี้ ปึ๊บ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  มันจะแหลกๆหน่อย อ่า ไม่มีอะไรแล้วละมั้ง ใครไม่ไม่ละ มาดู ตัวนี้ตัวอะไรวะ เอ้า นี่ไททันอะไรมันไททันลิงเหรอ ไททันลิง นี่ไงไททันลิง นี่ นี่ไง นี่ เอ้าทำไมลงไปอยู่ข้างล่างอีกแล้ว เฮ้ย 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 ตัวอะไรวะ ไททันลิงเรียกอะไรออกมาน่ะ ก็ตบ เนี่ย ไททันอะไรวะเนี่ย ไททันกามเหรอ นี่ไงไททันกาม นี่ล่ะ ไททันวิปริตไอ้เหี้ย ลงมาข้างล่างแล้ว อืม อันนี้ลองผลได้เหี้ย เฮ้ย ตอนนี้เป็นไททันอยู่เหรอ ไม่ใช่นี่หว่า โอเค พวกนี้ก็ ดูไปหมดแล้ว ทิ้ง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  ทิ้งทิ้งทิ้ง ใครได้เดินดู ใหญ่จังวะ สงสัยตอนนี้เราเป็นไททัน ทิ้ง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 เอามาดูอันอื่น แต่นั้นเลยวะเนี่ยโคตรชอบเลยหน้าตา เชฟเชฟ เชฟเชฟเชฟมา แต่อะไร โอ้โห มึงฆ่าแม่เอเลนไหมเนี่ย ไม่ใช่ อะไรวะ อันนั้นน่าจะหน่วย หน่วย หน่วยฆ่าไททัน เรียกว่าอะไรไม่รู้ หน่วยสำรวจแล้วมั้ง เออ นี่ล่ะ เฮ้ย มึงใครวะ นี่ไง นี่ล่ะ ไททันปกติ โอ้โห อันนี้ชื่อชื่อชื่อมันเป็นผู้หญิงนั่นแหละไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ แล้วไททันเกาะ ไททันเกาะไททันเกาะไททันเกาะคลิปนี้น่าสั้นไม่ไม่มีอะไรเลยไททันเกาะ เฮ้ยมึงทำอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ มีคนแปลงร่างเป็นไททัน ใช่เอเลนไหมวะ เฮ้ย มิกาสะ ไม่ใช่ กูเรียกมั่วหมดเลย เอาขึ้นไป โอเค นี่ล่ะอู้ไททันหกสิบเมตร หกสิบเมตรหกสิบเมตรหกสิบเมตร ไททันคอสงครามแน่นอนอันเนี้ย ปิ้ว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  เฮ้ยตัวอะไรวะ อ้าว เอ้าเหี้ย เอามาเยอะเลย นี่ล่ะ เยส อืมไททันเพศหญิง แต่กูอยากแปลงร่างเป็นไททันกูต้องแปลงร่างยังไงวะ อืมกูก็ไม่รู้เหมือนกัน จุกเก็บนี่เข้าก่อน เอาไททันมาบวกกันดีกว่า ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งนะ เอ้ยเดินสำรวจนี่ว่าโทรศัพท์กูมันช้าจังวะ โอเค เฮ้ยกูเป็นไททันจริงด้วย เฮ้ยมึงทำอะไรน่ะ โอ้โห ความสนั่นหวั่นไหวนี่มันอะไรกันเนี่ย อยากกูอยากเห็นเอเลนน่ะมีเอเลนไหมอะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโทรศัพท์กูกูไปละ กูไปละ แต่เราต้องหา ไข่ที่ชื่อว่าเอเลนเยเกอร์ เออ อะไรวะ อืม นี่รีไวล์เปล่าวะ รีไวล์ตกโลกตายไหม เก็บ มันก็ไม่มีอะไรหรือเปล่าวะ เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค กูคิดอะไรดีๆออกละ กูจะสู้กับไททันทุกตัวด้วย ด้วยด้วยชุดเกราะ แล้วใส่ชุดเกราะแล้วก็สู้โอเคขอเวลาตีบวกชุดเกราะแป๊บ โอเคมาละ ตอนนี้ก็เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย มีชุดเสริมมีเกราะมีเพชรมีอะไรมีหมด โอเค เราจะนี่คือไข่ไททันที่ทั้งหมดนะเราจะมาสู้กับตัวแรก นี่แน่ อ่ะตัวนี้มันไม่สู้โอเคช่างมัน มาดิ อุ้ย เอา ลงไปเดินง่ายจัง มาตัวนี้ต่อ ตัวนี้น่าจะหน่วยสำรวจน่าจะไม่ทำอะไรหรอกตุ้ม ตุ้มจริงๆด้วย เฮ้ย อือ เฮ้ย แหวนไข่นี่ เอามันไม่ตายมันครับ ตายนี่ตาย คือตัวนี้ยังไม่เกี่ยว โอเคโซ่เสียเวลาสี่ตัว เอาไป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  เอามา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  โอเคต่อไปคือสี่ตัวนี้ ตัวแรก หน่วยสำรวจอีกแล้ว ตัวนี้ล่องหนได้ มีอยู่ตัวเดียว
เสื้อเปียกไปไหนแล้ว
นี่มานี่ไอตัวแม่เอเลนตาย ลงไปแดน ลงไปแดนไปดิ ขอสัก
อ๋ออยู่ในนั้นเลย
ขออีกดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  ดาบอกเลยตอนสุดท้ายมีทีเด็ดอุ้ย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 ตาย โอเค ทิ้งไป ตึบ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  โอเคมาต่อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิด ตึบตึบตึบ ตึบตึบ โอเคมา ฟึบ ทำอะไรวะเนี่ย ยิงโดนใส่แม่ง นี่แน่ นี่แน่อ้าว ตัวนี้ต่อเลยตัวนี้หน่วยสำรวจ อุ้ย เอ้ยตบ ตบ ตบเอ้ยไม่ตายตบลงไปแดน ต้องซ้ำ ต้องซ้ำต้องซ้ำโอเคตัวนี้ ตัวนี้นี่ ตบ ตบอ่าลงไปแดนอีกตัวนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตบ ตบ มาเลยครับเออกูเดินไม่ได้ อือ เฮ้ยมันต่อยกู มาดิอ่าลงไปแดน มาดิมาดิมาดิ เอานี่กลายเป็นคนละ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เมื่อกี้มันยังเป็นไททันอยู่เลย โอเค ข้าไปเกิด ไม่รู้ไททันมันอ่อนหรือดาบหรือดาบกูมันโหดไม่ดาบกูกากไททันมันอ่อน มา ปุ๊บ อันนี้ไม่เกี่ยวปุ๊บ ปุ๊บเฮ้ย สู้ไม่ค่อยเร็วเลย ยิงกันไม่โดนแน่เลยกู โดนเอาเม็ดเดียวล่วง
ไปจากนี่กันดีกว่า
นี่เลย เอาใหม่
ผมว่า
ตึบอ่ะตาย อือ อีกรอบอ่ะ อีกรอบอุ้ย ตัวใหญ่ยังนี้ มันกลัวตัวใหญ่แล้วกลัวเฮ้ยอือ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 มาดิ เอ้า อะไรตัวนี้มันกลัวอุ้ย อุ้ยมาดิครับ อืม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 เฮ้ยเจ็บอยู่นะเจ็บเจ็บเจ็บ อืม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 ตายหนึ่งอืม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 ฟันฟันฟันยับอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  กินแอปเปิ้ลทองก่อน โอเค ยิง ยิงยิงไป ยิงไป ยิงไป ยิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆตายหนึ่ง ยิงไปอีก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 ยิงเรื่อยๆเรื่อยๆตายต้องตาย ตาย ตายดิ ไม่ไหวละ อืออืออือตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตาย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  ตายตายตายหนึ่ง โอเค หมดละเอ้ยเหลือสองตัว โอเค จากนั้นเกาะอือ เกาะมังงา อะไร อ่ะ มานี่เดี๋ยวให้มันจะ เสียงตัวใหม่มาก็ได้ เอาวิ่งหนีกันหมดเลยเออมามามา มามาอ้าว ลงไป หมดพลังเหรอเพื่อน เอ้าเฮียแหลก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  โอเค นี่ฉันขอสงครามอุ้ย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  มาดิครับ อุ้ยตีสูงนะมาดิครับ มาดิครับ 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 มาดิ มาดิเอา อุ้ยมันใช้ธนูอุ้ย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  อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ยแหลกเลยแหลกแหลกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย อุ้ยมือถือกูจะพังแล้วอุ้ย ยิงกูสักทีดิ ตายตายไป อู้โดนลุมโดนไททันลุมเอื้อ เอื้อเอื้อ อุ้ยวัวกูจะฟันมึงแล้วเอาตาย โอ้โหโอ้โห อือหือ อุ้ย เฮ้ยมึงเกินอืมเป็นไงล่ะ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 โดนธนูบ้างเป็นไงโดนธนูบ้างเป็นไง เป็นไงเป็นไงเป็นไง มาดิครับ มาดิมาดิ มาดิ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 
เฮ้ยได้ด้วย
เอาเถอะคนสงครามหายเอาอยู่นี่
เวิร์กตัวมั่ว
มาดิครับ มาดิครับมาดิครับมาดิครับเฮ้ยมึงหยุดยิงกูสักทีดิยิงเป็น อุ้ยเจ็บอะมันเจ็บอะ อุ้ยแหลกแหลก อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิครับ อุ้ยมึงอึดเกิน ขอสงครามเหรอขอสงครามเหรอ ขอสงครามเหรอ ขอสงครามเป็นไงนะขอสงขอสงครามอืมเออลงกูอย่างเดียวเลยเออเออเข้าไป นี่นะ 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 ตาย พอจะตายต้องเรียกคำซ้ำโอเคตาย มาจบแล้ว มาบอกเลยตาสุดท้ายมีทีเด็ดเดี๋ยวมาไปสร้างแป๊บ มา คือ จะเล่นละ ก็ว่าจะปิดคลิปแล้วแหละ อืม เออปิดคลิปยังไงดี ไลฟ์ต้องหมดปิดคลิปแล้วกัน เออโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน ตายซะ